สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศพระสะทะเลและหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นแต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับเพื่อนๆนะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือนะครับ ในวันหยุดเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับผมได้ทั้งวันเลยนะครับ ส่วนในกรณีที่ติดต่อผมแล้วนะครับไม่ได้รับความสะดวกนะครับก็มีอีกช่องทางนะครับที่จะให้เพื่อนได้รับความสะดวกนั่นก็คือ Facebook Fanpage นั่นเองนะครับซึ่ง Facebook Fanpage หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับเพื่อนนะครับสามารถที่จะ เข้าไปกดติดตามนะครับแล้วก็เข้าไปศึกษาข้อมูลได้ก่อนเลยนะครับเพื่อน ไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรนะครับนะครับทางร้านของเรานี่ยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับเพื่อนนะครับ สนใจรายการไหนนะครับถูกใจรายการไหนครับอ่านข้อมูลแล้วนะครับอ ชอบใจก็ทักแอดมินนะครับพร้อมทำการซื้อขายได้ปกตินะครับคุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนั่นเองนะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับเพื่อนไม่ต้องกลัวว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับหรือถ้าใครที่นะครับไม่สะดวก นะครับในการโอนเงินไม่กล้าโอนนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาชมนะครับ ก็นะครับเรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับเพื่อนนะครับอีกหนึ่งเพจก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนสามารถที่จะกดเข้าไปโดยตรงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเข้าผิดแน่นอนนะครับหรือโทรเช็คกับผมอีกทีนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดครับแอดไลน์เข้ามาก่อนก็ได้นะครับในกรณีที่ผมไม่ว่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ทาง ทาง ไลน์นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนกับผมใน ไลน์นะครับที่เพิ่งแอดไปเนี่ยถ้าผมไม่ว่างเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้เลยนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมานะครับศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมต่อไปนะครับเพื่อนนะครับเริ่มจากนี่ครับใหญ่ยักษ์เลยนะครับ วัตถุมงคลสายของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งแพงยิ่งใหญ่ยิ่งหายากนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งสร้างน้อยนะครับ อย่างรุ่นนี้ก็จะเป็นมีดตำรวจสร้างนะครับ ซึ่งเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับขนาดสิบสองนิ้วเลยนะครับเพื่อนนะครับยาวประมาณยี่สิบนิ้วเลยนะครับเพื่อนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมีด ใหญ่เล่มแรกที่ผมเคยจับแล้วก็เคยได้สัมผัสนั่นเองนะครับเพราะตั้งแต่มีการ ปล่อยเช่าวัตถุมงคลมีดหมอมาเนี่ยผมไม่เคยจับเลยนะครับมีด สิบสองนิ้วเนี่ยครับครับเป็นมีดควานช้างตัวจริงเลยนะครับเพื่อนนะครับด้ามและฝักทำจากไม้พยุงนะครับเพื่อนนะครับนี่เลยนะครับ สวยงามไม่มีทิฏฐินะครับเล่มนี้นะครับเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจอยากได้ไว้บูชาบนหิ้งนะครับ แบบ หล่อเลยนะครับเพื่อนนะครับก็ทักมาได้นะครับเพื่อนนะครับราคาไม่แรงด้วยนะครับพอได้มาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับเพื่อนลอง อ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับเพื่อนนะครับมีดควานช้างนะครับมีดตำรวจสร้างนะครับวัตถุประสงค์ก็ชัดเจนนะครับเพื่อนนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีการ เสาะหากันครับเก็บสะสมกันนะครับนั่นก็คือรุ่นนี้แหละนะครับเพื่อนหรือจะ ขนาดเล็กลงมาครับก็ขนาดห้านิ้วนั่นเองนะครับก็ลายหน้าเกี้ยวเช่นกันนะครับเพื่อนนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้พยุงนะครับมีซองเดิมให้เช่นกันนะครับเพื่อนนะครับ เล่มนี้ถือว่าเป็นทูโทนด้วยนะครับ ก็นิยมนะครับเพื่อนนะครับใครที่สนใจก็รีบทักมาเลยนะครับก่อนที่จะหมดนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับอายุวัฒนมงคลเก้าสิบเก้าปีนะครับนะครับมีวาระของวัดใดๆก็ตามที่ต่อโค้ดวัดนะครับแล้วก็ต่อหมายเลขเนี่ยอนาคตไกลแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนั้นนี่หลวงพ่ออายุเก้าสิบเก้าปีในปีหกสามนี่โอ้โหคนหลั่งไหลกันเข้าไปวัดนะครับต่อแถวเอานะครับ วัตถุมงคลที่เปิดให้จองเนี่ยจอง เต็มภายในไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเต็มเลยนะครับเพื่อนนะครับถือว่าร้อนแรงที่สุดเลยนะครับในปีนั้นนะครับใครๆที่ยังจำเหตุการณ์นั้นได้นะครับต่อคิวไปจับฉลากรับมีดนะครับเพื่อนนะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นนะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับนะครับใบวิ้งวิ้งเลยนะครับ นี่นะครับตัวจริงเลยนะครับมีด ลายหน้าเกี้ยวนะครับเป็นนาคหางโตแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ ออกปีหกหนึ่งนะครับต่อโค้ดพัดเก้าเจ็ดชัดเจนนะครับเพื่อนนะครับ ใบนี่สวยงามมากเลยนะครับ เป็นลายเรียกว่านาคหางโตนะครับถือว่าเป็นลายหน้าเกี้ยวที่นิยมมากนะครับ หายากนะครับไม่ค่อยมีนะครับแล้วใบเนี่ยนะครับแกร่งมากแล้วก็เงาวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับตัวจริงเลยนะครับเพื่อนนะครับโค้ดก็ชัดเจนนะครับมีรอยจานที่ฝักแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับส่วนฝั่งนี้นี่น่าจะเลือนลางไปนะครับ นะครับ ใครที่มองหาวัตถุมงคล ของดีปีลึกนะครับ ที่มีพุทธคุณสูงมีประสบการณ์นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับปีหกหนึ่งนี่แหละนะครับถ้าเป็นปีหกสิบเนี่ยราคาก็จะ ไป แพงกว่ากันเป็นสองเท่าเลยนะครับ ซึ่งก็นะครับถ้าเอาปีที่ใกล้ๆกันนะครับแล้วก็เอาที่ทันที่ว่าหลวงพ่อท่านควบคุมการบรรจุมวลสารเองก็น่าจะเป็นปีหกหนึ่งนั่นแหละนะครับราคายังไม่แรงเท่าไหร่ นะครับ พอที่จะเช่าหากันได้นะครับก็รีบทักมาเลยนะครับเพื่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับ ใบพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับซึ่งมีดวัดปกติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กธรรมดานะครับที่ตีมานะครับมวลสารส่วนใหญ่ก็จะ ความศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่มวลสารที่อุดอยู่ในกลั่นมีดแล้วก็ได้นะครับพลังจิตในการปลุกเสกโดย พระเกจิที่มีอภิญญาญาณขั้นสูงนะครับนั่นก็คือหลวงพ่อของเรานั่นเองนะครับ แต่ถ้าได้เป็นใบที่เป็นเหล็กอาถรรพ์ด้วยยิ่งแต่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเหล็กยอดเจดีย์หลดเหล็กอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยที่เป็นเหล็กอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยนะครับ เล่มนี้เลยนะครับจะ มีมวลสารต่างๆเข้าไปหลอมในเหล็กนะครับก่อนที่จะเอาไปตีเป็นใบมีดนะครับแล้วก็ที่อุดที่กลั่นมีดอีกก็สุดยอดทั้งนั้นนะครับปลุกเสกหลายวาระมากนะครับประมาณ หกเจ็ด วาระนะครับเจ็ดนิ้วนะครับรุ่นฉลองหอระฆังปีหกสามนะครับใครที่สนใจนะครับ นะครับอนาคตไกลแน่นอนนะครับมีซองเดิมแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ ตอนนี้นี่มีดวาระออกมาเยอะเนี่ยเข้าใจนะครับราคา หลายๆรุ่นเนี่ยน่าจะไปแรงนะครับก็ไม่ไปก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของพวกเรานะครับที่จะได้เช่าหาบูชากันในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ แต่ต่อไปเนี่ยอนาคตเนี่ย คนจะเลือกเล่นแล้วนะครับ แล้วก็จะเล่นที่เอาที่แบบพิธีดีๆนะครับที่เกี่ยวอะไรก็เกี่ยวข้องกับวัดจริงๆนะครับเงินเข้าวัดเต็มๆแบบนี้นี่อันนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่นะครับอนาคตไกลแน่นอนนะครับนี่นะครับเป็นการแกะ เป็นท้าวเวสสุวรรณได้อย่างเข้มขลังมากนะครับเพื่อนนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับเล่มนี้ถือว่าสวยเลยนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนะครับรุ่นหอระฆังปีหกสิบนะครับหนึ่งในตำนานนะครับเพื่อนนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสาริกาเนี่ยสร้างแค่ห้าร้อยเล่มนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะ พกติดตัวนะครับก็เล็กๆขนาดนี้เลยครับยาวรวมทั้งหมดเพียงสามนิ้วเท่านั้นนะครับมีซองเดิมแบบนี้นะครับตอนนี้หายากมากนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน ตำนานของวัดห้วยด้วนนะครับมันจะเป็นหอฉันหอระฆังแบบนี้นะครับแปดรอบไตรมาสเสาห้านะครับมหาการแบบนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่เป็นตำนานไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ถือว่าการสร้างหยุดอยู่ที่เดิมนะครับแต่ความต้องการเนี่ยโอ้โหเพิ่มมากขึ้นทุกวัน นะครับตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับห้าร้อยเล่มนะครับเพื่อนๆนะครับหรือจะเป็นนะครับมีดวัดปกติออกปีหกสี่นะครับด้ามแกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนี่เหลือไม่กี่เล่มแล้วนะครับเพื่อนครับเช็คดูวันนี้นะครับเอาออกมาเช็ดน้ำมันนะครับการที่ยังไม่มีนะครับว่าปีทั้งปีเนี่ยนะครับตีมาแค่ประมาณแค่ห้าสิบเล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับ ก็ นี่ก็เป็น ท้าวมหาพรหมสีหน้านะครับก็มีเข้ามาด้วยนะครับเพื่อนนะครับถือว่าไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยเจอนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็นะครับมีดปากกาไม้กระดุนตายพายแบบนี้นะครับเหลืองอลามเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นของดีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะนะครับ ไม้พวกนี้ถือว่าเป็นไม้ ที่เป็นของธนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวนั่นเองนะครับก็ นำมาทำเป็นวัตถุมงคลถือว่าเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือใครที่นะครับสนใจที่จะ เน้นพุทธคุณสายหลวงพ่อเดิมนะครับนั่นก็คือมีดวัดเขาล้อนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ผมเก็บไว้นี่ผมเอามาแบ่งปันนะครับผมเอามาแบ่งอีกหกเล่มสุดท้ายนะครับ ซึ่ง นะครับ ราคาเดิมนะครับหกเล่มสุดท้ายนะครับผมมาแบ่งแล้วนะครับก็คือใครที่มองหาอยู่นะครับเหล็กที่นะครับไม่ต้องปลุกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นเหล็กที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างศาลาไว้นะครับแล้วเป็นเหล็กคานโบสถ์นั่นเองนะครับเหล็กคานศาลานั่นเองนะครับ มีการรื้อถอนขึ้นมาแล้วก็เอาเหล็กนี้ขึ้นมานะครับก็จะงัดขึ้นได้นี่นะครับรถ แมคโครที่ขุดเนี่ยพังไปกี่รอบนะครับโอ้โห นะครับต้องขอ เรียกว่าทำพิธีบวงสรวงกันเลยทีเดียวนะครับ เหล็กที่นะครับถ้าไม่ใช่ลูกหลานจริงๆเนี่ยจะไม่สามารถตีเหล็ก เผาไฟให้แดงให้ร้อนแล้วก็ตีเป็นมีดไม่ได้นะครับเพื่อนนะครับ นะครับแล้วก็นะครับเหล็กขึ้นสนิมธรรมดานั่นแหละนะครับนิ้วละสามร้อยนะครับเพื่อนคิดดูนะครับมีราคานะครับ ต้องไปถามคนชาวบ้านแถววัดเขาล้อดูนะครับเขาก็จะ รู้เองนะครับว่าเหล็กศาลาหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับด้ามและฝักทำจากไม้เชิงชายโบสถ์เก่านะครับที่รื้อลงมานะครับสมัยหลวงพ่อเดิมเลยนะครับท่านก็นะครับได้สร้างโบสถ์ที่วัดเขาล้อไว้นะครับจนเสร็จนะครับแล้วก็ไม้เชิงชายเนี่ยก็จะอยู่ตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะครับหลวงพ่อท่านก็นะครับหลวงพ่อเดิมท่านก็ทำสังฆกรรมในโบสถ์นั้นก็นะครับสวดบรรจุ พลังไว้เยอะแยะมากมายนะครับอะไรก็ตามที่อยู่ในวัดนี่ล้วนแต่เป็นของศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับนี่ก็เช่นกันนะครับเพื่อนนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับเพื่อน นะครับแล้วก็อีก นะครับ รายการที่กำลังมาแรงครับตอนนี้ อของยังส่งมาไม่ถึงนะครับคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะครับปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ของเนี่ยยังยังมาไม่ถึงนะครับแต่ก็นะครับปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังเหลือยอดอีกไม่เยอะนะครับเพื่อนนะครับนั่นก็คือนะครับเบี้ยแก้แบบนี้เลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนี่ครับเบี้ยแก้หน้าตาจะประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับถือว่าสร้างตามสูตรโบราณจริงนะครับ รุ่นนี้สร้างโดยคุณท็อปเมืองท็อปนครสวรรค์นะครับถือว่าเป็นลูกศิษย์สายตรงดีๆนี่เองนะครับ ที่ เรียกว่านะครับ เป็น ผู้สร้างทีมสร้างชั้นดีนะครับ ที่ มีความผูกพันกับวัดห้วยด้วนมานานนะครับสร้างมาหลายรุ่นแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ปลุกเสกคืน นะครับวันเพ็ญวันลอยกระทงที่ผ่านมานั่นแหละนะครับโดยแช่ แช่น้ำมนต์นะครับ นะครับแช่น้ำมนต์จันเพ็ญนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับบรรจุประหลอดหนึ่งบาทนะครับแล้วก็อุดชันโรงใต้ดินนะครับแล้วก็ยิงเลเซอร์ นะครับที่ถอดมาจากลายมือหลวงปู่พัดนะครับสร้างทั้งหมดเพียงสองร้อยลูกเท่านั้นนะครับแล้วก็มีโค้ดพัดร้อยนะครับแล้วก็รันเลขนะครับใส่กล่องกำมะหยี่ นะครับ แล้วก็ก่อนจะเอามาเสกเนี่ยหลวงปู่บุญมาท่านเสกให้ก่อนเข้าพิธีใหญ่อีกรอบนะครับแล้วก็ปลุกเสกอย่างเข้มขลังนะครับแช่น้ำมนต์จันเพ็ญนะครับในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองวันลอยกระทงที่ผ่านมานะครับเพื่อน นะครับนี่คือภาพที่หลวงพ่อท่าน ปลุกเสกนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ อ่าเป็นตัวจริงนะครับเพื่อนนะครับของจริงนะครับ ซึ่งก็เพิ่งปลุกเสกมาแล้วก็น้องเขาก็ส่งยอดมาให้นั่นเองนะครับ นี่นะครับพิธีปลุกเสกนะครับเพื่อนจัดเป็นพิธีใหญ่เลยนะครับจัดเป็นพระพิธีใหญ่เลยนะครับนี่นะครับหน้าตาของเบี้ยแก้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน นะครับ นี่นะครับหลวงปู่บุญมาท่านเสกให้ก่อนแล้วนะครับ ถึงเอามาเข้าพิธีใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับเป็นพิธีปิดนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่ใครที่อยากเคยถามเบี้ยแก้ผมนะครับไม่ใช่เบี้ยแก้ในตู้วัดแน่นอนนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นเบี้ยแก้ ที่มีความพิเศษแน่นอนนะครับสร้างตาม ตำราเลยนะครับเบี้ยแก้นะครับสามสิบสองฟันนะครับเบี้ยสามสิบสองฟันนั่นเองนะครับนี่ครับมีกล่องกำมะหยี่แบบนี้ให้เลยนะครับ เหลือยอดอีกไม่เยอะนะครับน้องเพิ่งส่งยอดมาให้นะครับแล้วก็ปิดไปแล้ววันนี้นะครับเฉพาะวันนี้วันเดียวนี้ นะครับห้าลูกแล้วนะครับเพื่อนนะครับเหลือยอดอีกไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเบี้ยแก้ในตู้วัดแน่นอนนะครับอันนั้นนี่คือซื้อมาเสกนะครับ อ่าแต่ถือว่าขนาดนั้นก็ยังมีพุทธคุณสูงนะครับแล้วก็มีคนนำไปใช้มีประสบการณ์ด้วยนะครับสำหรับเบี้ยแก้นะครับตู้วัดเนี่ยก็คือจะมีจะสั่งทำนะครับสั่งซื้อมาจากข้างนอกนะครับแล้วก็เอามาให้หลวงพ่อเสก แล้วก็จำหน่ายในตู้วัดนะครับถึงกระนั้นก็ยังมีประสบการณ์เยอะแยะเลยนะครับดังนั้นนี่เบี้ยแก้แบบนี้นี่นะครับอย่างคุณท็อปนครสวรรค์เนี่ยนะครับเป็นผู้สร้างชั้นดีนะครับเขาก็เป็นสายมูอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับก็พวกวัตถุอาถรรพ์อะไรต่างๆมวลสารนี่เขาก็จัดเต็มมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสร้างให้วัดนะครับ สร้างให้วัดโดยตรงเลยนะครับเพราะทีมน้องที่ส่งมาเนี่ยก็คือเป็นทีมที่นะครับ ทำงานให้กับวัดอยู่แล้วนะครับก็คือมีศูนย์จองศูนย์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นนี่ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับใครที่สนใจนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ นะครับเบี้ยแก้นะครับนี่นะครับ นะครับมียอดไม่เยอะนะครับรีบๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ยอดกระจายไปหมดแล้วนะครับที่ผมมี ถ้าหมดแล้วก็คือถ้ายังสามารถที่จะดึงยอดจากที่อื่นมาให้ได้ก็จะดึงมานะครับแต่ส่วนถ้าดึงมาไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็ ถือว่าพลาดเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็รีบทักมาเลยนะครับเพื่อนนะครับเหลือยอดไม่เยอะนะครับวันนี้ปิดไปเฉพาะแค่ผมโพสต์ลง ในไทม์ไลน์เนี่ยครับปิดไปห้าลูกแล้วนะครับเพื่อนนะครับ บางท่านก็โอนตังมาแล้วนะครับของจะมาถึงวันสองวันนี้แหละนะครับแล้วผมก็รีบจัดส่งให้ทันทีนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็นะครับใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเราก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับอย่าลืมไปคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหนอะไรยังไงก็นะครับแนะนำกันมาได้เลยนะครับซึ่งถ้าผมก็จะหาเวลาทำให้นะครับแล้วก็จะนะครับนำเสนอให้ได้เต็มที่เลยนะครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพระปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทินครับผม สาธุครับผม